อาศัยอำนาจตามความในมาตรา 17 แห่งพระราชบัญญัติรับราชการทหาร พ.ศ. 2497 กำหนดไว้ในเดือนกันยายนทุกปี ให้นายอำเภอจัดทำประกาศ ให้ผู้ที่มีอายุถึงกำหนดที่จะต้องลงบัญชีทหารกองเกิน ไปแสดงตนเพื่อลงบัญชีทหารกองเกิน ตามที่กำหนดไว้ในมาตรา 16 สำหรับปีพุทธศักราช 2568 คือ คนที่เกิดปีชวด พุทธศักราช 2551 อำเภอเมืองร้อยเอ็ด ได้จัดทำประกาศ สด38 เพื่อแจ้งให้บรรดาชายที่มีสัญชาติเป็นไทยตามกฎหมาย เกิดปีชวด พุทธศักราช 2551 ซึ่งมีภูมิลำเนาอยู่ในท้องที่อำเภอเมืองร้อยเอ็ด ให้ไปแสดงตนเพื่อลงบัญชีทหารกองเกิน ณ ที่ว่าการอำเภอเมืองร้อยเอ็ด จังหวัดร้อยเอ็ด ได้ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป จนถึง 31 ธันวาคม 2568 ในเวลาปฏิบัติราชการทุกวัน สำหรับหลักฐานที่จะต้องนำไปแสดงต่อเจ้าหน้าที่สัสดีอำเภอเมืองร้อยเอ็ด มีดังนี้ 1. บัตรประจำตัวประชาชนตัวจริง 2. สำเนาทะเบียนบ้านเจ้าตัว บิดา และมารดา ฉบับจริง 3. ใบสูติบัตรถ้ามี 4. ใบมรณบัตรของบิดา มารดา กรณีที่บิดามารดาเสียชีวิต จึงขอประกาศให้ทราบโดยทั่วกัน เพื่อจะได้ไปแสดงตนเพื่อลงบัญชีทหารกองเกิน และรับใบสำคัญแบบสด9ในเวลาที่กำหนดต่อไป